อันนี้คุณชาลี ฉันถามอะไรหน่อยดิ
ไหนบอกว่าฉลาดไง ถ้าฉลาดก็ไม่เห็นต้องถามผมก็ได้นี่ครับ
ก็คนฉลาดเนี่ย เวลาเขาไม่รู้อะไรเขาก็ต้องถาม ส่วนคนที่ไม่ฉลาดเนี่ย เวลาไม่รู้เขาก็จะไม่รู้
โอเค อยากรู้เรื่องอะไรครับ
พี่เสรี เคยมีแฟนด้วยเหรอ
ก็เคยมีนะ พี่เมย์อะ รุ่นเดียวกัน
สวยปะ
อย่าเรียกว่าสวยเลย ให้เรียกว่า อภิมหาสวยเลยดีกว่า สวยมาก
แล้วทำไมเลิกกันอ่ะ
คือ พี่เสรีหันมาชอบผู้ชายอ่ะ
จริงดิ
โอ้ย คุณผมพูดเล่นไหมผมจะไปรู้ได้ไงว่าเขาเลิกกันเพราะอะไร คุณนี่ยุ่งนะเนี่ย
แล้วนายอ่ะ
เห็นผมหล่อๆแบบเนี้ย แต่ผมก็ไม่เคยมีใครนะ
ก็ไม่แปลกใจหรอกปากแบบเนี้ย